สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนในเรื่องของเรื่องมุมกันก่อนค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ มุมแหลม มุมแหลมก็คือ มุมที่มีขนาดมากกว่าศูนย์องศา แต่ว่าน้อยกว่าเก้าสิบองศานะคะ แต่ถ้าเป็นมุมที่มีขนาดเก้าสิบองศานะคะ เราเรียกว่ามุมฉาก นักเรียนน่าจะจำกันได้อยู่แล้วเนาะ เก้าสิบองศาพอดีเป๊ะเลย เรียกว่ามุมฉากนะคะ แล้วก็มุมที่มีขนาดมากกว่าเก้าสิบองศา แต่ว่าก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย เราเรียกว่ามุมป้านค่ะ และมุมต่อไปนะคะ ก็คือมุมตรงค่ะ มุมตรงเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเส้นตรงนะคะ นักเรียนจำให้ดีเนาะ ถ้าเป็นเส้นตรงปุ๊บ ก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ไม่ถึงสามร้อยหกสิบองศา นักเรียนดูที่คุณครูทำสัญลักษณ์นะคะ มันเกือบจะเท่ากับวงกลมใช่ไหม แต่ว่ามีมุมตรงนี้เล็กๆที่ยังไม่ถึงนะคะ เราเรียกว่ามุมกลับค่ะ ถ้าเป็นสามร้อยหกสิบองศาพอดีเป๊ะเลยนะคะ เราเรียกว่าวงกลมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาขึ้นกันในเรื่องของชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมเป็นยังไงนะคะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมก็คือเป็นรูปปิดนะคะ ที่อยู่บนระนาบเดียวกัน มีด้านสามด้าน แล้วก็มีมุมสามมุม นักเรียนดูนะคะ มีเส้นตรงสามเส้นนะคะ ซึ่งด้านตรงปลายแต่ละด้านเนี่ยชิดติดกันนะคะ ทำให้เกิดเป็นมุมสามมุมเนาะ เมื่อได้มุมสามมุมด้านสามด้าน เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมสีฟ้านะคะ เห็นไหม เป็นมุมสามมุม สีเหลืองบ้างก็มีเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม แล้วก็มีมุมสามมุมเหมือนกัน สีเขียวก็เช่นเดียวกันค่ะ การกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมนะคะ นิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เป็นตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพยัญชนะไทยนะคะ กับจุดยอดมุมนะคะ แล้วก็เรียกชื่อสามเหลี่ยมนี้ โดยอาจจะเรียกเรียงตัวอักษรในทิศตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ และใช้แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยม เช่น รูปที่หนึ่งนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่าคุณครูใช้แทน A B C นะคะ เราอาจจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า A B C หรือ A C B หรือ B A C หรือ C B A ด้านไหนก็ได้นะคะ นักเรียนจะเรียนตามเข็มนาฬิกาก็ได้ หรือจะทวนแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้หมด แล้วก็เวลาเขียนนะคะ เราอาจจะใช้คำว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี แบบนี้ หรืออาจจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็ใส่ชื่อมันไปเลยค่ะว่า เอ บี ซี แบบนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนกันนะคะ ใช้แทนสัญลักษณ์ด้วยรูปสามเหลี่ยมเล็กๆได้เลยค่ะ การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราใช้พิจารณาจากขนาดของมุม และพิจารณาจากความยาวของด้าน ถ้าเราจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยพิจารณาจากขนาดของมุมนะคะ เราจะสามารถจำแนกรูปสามเหลี่ยมได้สามชนิดก็คือ หนึ่ง สามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ สอง มุมฉาก และ สาม มุมป้านค่ะ ถ้าเราพิจารณาจากขนาดของมุมนะคะ โดยรูปสามเหลี่ยมเนี่ยที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม นักเรียนดูที่มุมนะคะ มุมแต่ละด้านเนี่ยทั้งสามด้านทั้งสามรูปเนี่ยเป็นมุมแหลมกันหมดเลย เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ แต่ถ้าดูรูปที่สองสีฟ้านะคะ มีด้านหนึ่งด้านเป็นมุมฉาก และเป็นสัญลักษณ์ตั้งฉากแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ คือมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งมุม เราเรียกได้เลยค่ะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และสุดท้ายนะคะ แบบสีเขียวก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านหนึ่งมุมก็คือมากกว่า เก้าสิบ องศาใช่ไหม จำได้ไหมที่เราเรียนกันเมื่อกี้นี้นะคะ เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราพิจารณาจากความยาวของด้านบ้าง ก็จะสามารถจำแนกได้สามชนิดเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง สามเหลี่ยมด้านเท่า สอง หน้าจั่ว แล้วก็ สาม ด้านไม่เท่าค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเราพิจารณาจากความยาวของด้านจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ถ้าด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากัน นักเรียนดูที่สัญลักษณ์เป็นหนึ่งขีด หนึ่งขีด หนึ่งขีดเหมือนกัน สองขีด สองขีด สองขีดเหมือนกัน และก็สามขีด สามขีด สามขีดเหมือนกัน นั่นแสดงว่าเขาทำสัญลักษณ์แทนว่าด้านในแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่ากัน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากันสองด้านแบบนี้ เห็นไหมลูก แบบนี้ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และอีกแบบหนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันเลย คือไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยนะคะ เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะ ต่อมานะคะ เรามาสรุปชนิดของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ นักเรียนใช้โจทย์ใส่กระดาษเป็นความรู้ได้เลยชอบออกข้อสอบบ่อยเนาะ อ่ะ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย คุณครูทำสีแดงให้แหละ ก็คือใช้วิธีการดูก็คือถ้าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วก็มีมุมแต่ละมุมที่มีขนาด หกสิบ องศาเนี่ย เราเรียกได้เลยว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยก็จะมีด้านเท่ากันกี่ด้านคะ สองด้าน มุมก็จะเท่ากันสองมุมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็เหมือนเมื่อกี้นี้ที่ให้ดูก็คือมีด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันเลย แล้วก็มุมก็จะมีขนาดที่มันทำไมคะ ไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่ง โจทย์ถามว่าด้านใดของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นฐานได้บ้าง การจะเป็นฐานไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างล่างอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นข้างล่าง อ่ะ ข้างล่างเราจะตอบได้เลยว่าเส้นตรง บี ซี เป็นฐาน ใช่ไหม อ่ะ ถ้าคุณครูบอกว่าจะเอาเส้นนี้เป็นฐานชื่อเส้นแหละ เส้นนี้ประกอบด้วยตัว A กับตัว B เพราะฉะนั้นก็จะได้เส้นตรง A B ถ้าเส้นนี้เส้นปิดเป็นฐาน มันชื่อว่าเส้นตรง เอ ซี เพราะฉะนั้นเป็นฐานได้ทุกเส้นเลย นักเรียนตอบได้เลยนะคะ ไอ้ตรงขีดขีดข้างบนเนี่ย เราแทนด้วยการอ่านว่าเส้นตรงนะลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านว่าเส้นตรง เอ บี อันที่สองอ่านว่าเส้นตรง บี ซี แล้วก็อันที่สามอ่านว่าเส้นตรง เอ ซี ต่อไปข้อสอง รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุมยอดได้มากที่สุดกี่มุม ได้แก่อะไรบ้าง รูปสามเหลี่ยมมีมุมได้กี่มุม อืม นี่ไง ทำมุมไว้ให้แล้ว ตามสัญลักษณ์เลย มีมุมกี่มุม มีมุมสามมุม ก็คือมีมุม A มุม B แล้วก็มุม C ใช่ไหม การจะตอบว่ามุม A มุม B มุม C เนี่ย เราต้องตอบตามชื่อจริงของมัน ถ้าเราจะตอบชื่อมุม A มุม A ถ้าตรงนี้มุม A ประกอบด้วยเส้นตรงเส้นซ้ายกับเส้นตรงเส้นขวา เพราะฉะนั้นเอาเส้นสองเส้นมาผสมกัน ก็จะได้ C A B เห็นสีเหลืองไหมคะ หรือไม่ก็อ่านตามเข็มนาฬิกาคือ B A C แบบนี้ ได้แล้ว อันที่หนึ่ง ต่อไป มุม A ไปแล้ว ถ้าเราจะเอามุม B เราจะตอบมุม B นี่ มุม B B อยู่ตรงกลางใส่หมวกคือมุม B เราไม่สามารถตอบแค่มุม B อย่างเดียวได้ใช่ไหม เราก็นี่เลย ถ้าการที่เราจะเอามุม B จะได้มุม B ประกอบด้วยเส้นตรงสองเส้น คือเส้นนี้กับเส้นนี้ ก็คือ A มาหา B แล้วก็ไปหา C เพราะนั้นได้เลย A B C ต่อไป <coughs> ถ้าจะเอามุม C ถ้าจะเอามุม C เป็นหลักนะ ประกอบด้วยลายเส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ไหม ก็เป็น A C B แบบนี้ได้เลย ต่อไป ข้อสุดท้าย ข้อสาม เขาบอกว่าเมื่อกำหนดให้ เอ บี ซี เป็นมุม มุม เขาถามว่าด้านใดเป็นฐาน นี่ A B C เป็นมุม A B มา B ก็คือเส้นนี้ มา C ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้เป็นแขนแหละ เพราะนั้นเส้นไหนเป็นฐานโลก นี่ไง เส้นนี้ เส้นที่ครูอยากอยากสีม่วงมันชื่อเส้นแหละ เส้นตรง เอ ซี นักเรียนใส่คำตอบได้เลยนะคะ สามข้อนี้ ติ๊กถูกได้เลย เราเรียนมาพร้อมกันเนาะ อ่ะ ครูขอลบ นักเรียนจะได้เขียนได้ชัดเจน ตอบได้เลย เมื่อตอบเสร็จนะคะ ให้นักเรียนติ๊กถูกข้างหลังได้เลย อันนี้ครูจะได้รู้กันว่าเราเรียนมาด้วยกันเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่เขาบอกว่าเมื่อกำหนดให้เส้นตรง เอ บี เส้นตรง เอ บี เป็นฐาน ถ้าเส้นนี้เส้นสีเหลืองเป็นฐาน เส้นไหนจะเป็น ยอด มุม มุมยอด มุมยอด คือเส้นแหละ มุม C เพราะนั้นตัว C ก็ต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหม เวลานักเรียนเรียก นักเรียนก็จะเอา มุม C ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยเส้นนี้ เส้นสีแดง A C B หรือจะเป็นเรียกว่า B C A ก็ได้ ตอบได้เลย ง่ายๆ เนาะ ต่อไป ข้อห้า เขาสลับกันบ้าง ถ้าให้ เอ ซี เป็นฐาน นี่เลย เอ ซี เป็นฐาน ถ้าด้านนี้เป็นฐาน ตรงไหนเป็นยอด นี่ไง เหลือตัวอะไรลูก B ใช่ไหมคะ ตรง B ก็ต้องเป็นยอด เพราะนั้น B ก็ต้องอยู่ตรงกลาง ใช่ไหมลูก B ประกอบด้วยเส้นไหน เส้นนี้กับเส้นนี้ ขอเปลี่ยนสี B ประกอบด้วยเส้นนี้ กับเส้นนี้ นักเรียนก็แล้วแต่นักเรียนจะเอาตัวไหนก่อนก็ได้ A B C หรือจะเป็น C B A ก็ได้ โอเคไหม แบบนี้เลยง่ายๆ ต่อไป เขาบอกว่าเมื่อกำหนดให้ เอ ซี เป็นฐาน ให้ เอ ซี ให้ เอ ซี เป็นฐานคือด้านนี้ ให้ด้านนี้เป็นฐาน ด้านไหนเป็นยอด ก็สลับกันได้เหมือนเมื่อกี้นี้ ถ้าตรงนี้เป็นฐาน ก็ A B C หรือ A C B ได้หมดค่ะ ตอบได้เลยนะ เมื่อตอบเสร็จก็เหมือนเดิม อย่าลืมติ๊กถูกได้เลย แบบนี้ เพราะว่าเราเรียนมาพร้อมกันเนาะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม ค่ะ เรื่องฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ ข้อหนึ่ง เขาให้รูปมา เขาบอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมกขค และรูปสามเหลี่ยม เอ็ม โอ พี คราวนี้เนี่ยเป็นการหามุมภายใน เนาะ นักเรียนดูจากรูปและนักเรียนคิดว่ามุมภายในมันเป็นยังไง ผลบวกของมุมภายในมีขนาดที่ทำไมกันลูก สามเหลี่ยมเหมือนกัน สามเหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหม มันก็ต้องมีขนาดที่ทำไมกันเท่ากัน นักเรียนเติมได้เลยค่ะ ขนาดเท่ากัน ติ๊กถูกได้เลย ต่อมานะคะ คุณครูขอข้ามมาที่ข้อเจ็ดเลย ข้ออื่นง่ายนะคะ ข้อเจ็ดเขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับขนาดของมุม นักเรียนขีดเส้นได้เลย ต่อไปนี้เป็นขนาดของมุมนะลูก <coughs> โดยเรียงจากมากไปหาน้อย นักเรียนดูวิธีการทำนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเรามีมุมอยู่สามมุม มุมที่หนึ่งเป็นมุมฉาก อีกสองมุมเป็นมุมแหลม เรารู้เลยว่ามุมฉากมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา แล้วก็มุมแหลมทั้งสองมุมเนี่ยก็ต้องมีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ ใช่ไหม เพราะนั้น อันไหนมากสุด มุมฉากมากสุด เพราะนั้นถ้าลอลิงเป็นอันดับที่หนึ่ง มุมลอลิง มุมลอลิงประกอบด้วยเส้นนี้กับเส้นนี้ ถึงมาเป็นลอลิงใช่ไหมลูก นักเรียนก็เรียกชื่อมุมเลย ยอยักษ์ นี่ไง เส้นนี้ ยอยักษ์ ลอลิง แล้วก็ลอเรือ แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เพราะนั้นดูว่าอีกสองมุมเนี่ย มุมไหนรองลงมาใช่ไหม นักเรียนต้องรู้ก่อนว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุมลอลิงเอาไปแล้ว เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นจะเหลืออีก เก้าสิบ องศา ถูกต้องไหมลูก เก้าสิบ องศาเนี่ยต้องแบ่งกันสองมุม เพราะว่าอะไร มันเป็นสามเหลี่ยมเลยลูก อ่า ใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาไปหารสอง ใช่ เพราะว่ามันต้องเท่ากันใช่ไหมคะ ด้านสองด้านเท่ากัน มีมุมหนึ่งมุมเป็นขนาด เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นก็คือมุมละ สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นรอเรือกับยอยักษ์มันมีขนาดที่เท่ากันก็คือ สี่สิบห ห้า กับ สี่สิบห้า ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะเอามุมไหนก่อนก็ได้ ถ้าครูบอกว่าครูเอา รอเรือก่อน มุมรอเรือ นักเรียนก็ใส่รอเรือแล้วก็ใส่ ใส่หมวกให้มัน เป็นตัวบอกว่าเราจะเอารอเรือเป็นหลัก รอเรือประกอบด้วยเส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ไหม เส้นนี้คืออะไร ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง นักเรียนก็ใส่ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แค่นี้เอง แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบได้เลยเนาะ ข้อแปดค่ะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมสตรโดยที่ด้านสต และด้านตร มีความยาวเท่ากัน มุมใดมีขนาดเท่ากัน นักเรียนดู ถ้าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน นั่นแสดงว่ามุมไหน มุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องเท่ากันใช่ไหมลูก แสดงว่าคือมุมสอเสือ กับอีกอันหนึ่งคือมุมรอเรือ นักเรียนก็ไปดูว่าสอเสือ การจะเอามุมสอเสือไว้ตรงกลาง มุมสอเสือประกอบด้วยเส้นไหน เส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ไหมลูก เส้นนี้คือตัวอะไร ลอลิง ก็เอาลอลิงมาใส่ แล้วก็เส้นนี้คือตัวรอเรือ ก็เอารอเรือมาใส่ แค่นี้เอง อ่ะ ไปอีกอันนึง อีกอันนึง ถ้าเอามุมรอเรือ มุมรอเรือก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ประกอบกันเป็นมุมนี้ใช่ไหมคะ เพราะนั้นถ้าเอาเส้นนี้ก็คือตัวอะไร สอเสือ รอเรือ แล้วก็ลงไปหาลอลิง สอเสือ รอเรือ แล้วก็ลอลิง แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้เลย ง่ายๆ เนาะ อ่า ข้อนี้คุณครูลืมใส่หมวกให้นักเรียนอย่าลืมใส่หมวกให้มันด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ ในหน้า แปดสิบสอง ถึงหน้า แปดสิบสี่ เนาะ สามหน้าเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจทำเนาะ แล้วก็อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย